นะครับสวัสดีครับก็ หลังจาก เมื่อวานที่ถ่ายรถไถนะครับ ถ่ายรถไถดันดิน เป็นรถไถเดินตามก็วันนี้จะ นี่ครับ มาดูปั๊ม ปั๊มเครื่องมอไซค์นะครับ ปั๊มสามนิ้วกับเครื่องมอไซค์ดู ดีว่าจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ก็ มูเล่หน้ามันก็ออกเล็กไปหน่อยนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่ารอบจะได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าถ้ามันต่อใส่เครื่องโดยตรงเลยนะมันก็จะจะได้อยู่ครับ แต่ตัวนี้มันมาผ่านเกียร์ แต่ว่าก็ลองดูครับมาเดี๋ยว ผมติดเครื่องก่อนครับว่ามันจะน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า รู้ว่าขึ้นอยู่ครับ น้ำขึ้นอยู่ครับนี่แต่ว่ารอบรอบไม่ได้เท่าไหร่ครับแต่ว่า แต่ว่าเรื่องขึ้นมันขึ้นอยู่ครับน้ำ แต่ว่ารอบเครื่องไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่า ถ้ามูเล่หน้าใหญ่กว่านี้ก็โอเคอยู่ครับนี่นี่ขนาดเกียร์ห้าแล้วนะครับนี่ ตัวนี้เกียร์ห้าแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ดู น้ำทางนี้ โอ้ ใช้ได้ครับใช้ได้เลย นี่ครับเครื่องมอไซค์ ก็ถือว่าน้ำขึ้นดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะล็อกล็อกคันเร่ง ล็อกล็อกคันเร่งดูครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหน ดูครับ เป็นไงครับ ดีเลย โอ้น้ำแรงครับ ก็น้ำแรงพอๆกันกับ ไอ้เครื่องรถไถเลยครับ นะครับน้ำแรงพอกันเลยครับ แต่ว่าเรื่อง เครื่องก็ออกเร่งแรงไปหน่อยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบาเครื่องก่อนครับ นี่ครับ เป็นไงครับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของผม ก็ พัฒนาไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะดีเองครับ นี่ครับ คือ อะไรที่คิดอยากจะทำก็ทำเลยครับ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะครับ นี่ครับ เพียงแต่ใช้เงินนิดหน่อย แต่ ก็พึ่งสมองด้วยครับ ถ้ามีเงินแต่ไม่มีความคิดก็ทำไม่ได้นะครับ เนี่ยครับก็ อ่ะโอเคครับ ก็คลิปนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบคลิปดีกว่า เดี๋ยวลองเร่งให้ดูอีกสักรอบนะครับ อีกสักรอบ เอามันๆไปเลย วาย โอ้ โอ้ แต่ว่า เครื่องนี่เหลือๆเลยครับ เครื่อง เครื่องนี่เวลาเราเร่งนี่ขึ้นขึ้นตามมือเลยครับ ก็ คือคือไม่อืดนะครับ แต่ว่าก็มีเครื่องวูบๆหน่อยนิดนึง แต่ว่า ตัวนั้นมันเป็นที่เครื่องนะครับ ไม่ได้เป็นที่ ดึงน้ำ ก็เครื่องมันวูบอยู่แล้วครับ แต่ว่า แต่พอได้เร่งขึ้นแล้วนี่มัน มันขึ้นขึ้น ขึ้นแบบเหมือนเหมือนไม่ได้สูบน้ำนะครับ เหมือนเร่งเครื่องเปล่าๆนะครับ ก็คลิปนี้ พามาดู ก็ไม่แปลกหรอกครับ ก็เขากันทำกันเยอะอยู่ครับ แต่ว่าผมลองทำดูก็โอเคได้ แต่มีเกียร์นะครับ มีเกียร์ เครื่องสูบน้ำมีเกียร์เคยเห็นไหมครับ นะครับ เครื่องเป็นเครื่องมอไซค์ นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจน จบคลิปนะครับ ใครที่เข้ามาก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้มาตลอด ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ไม่ทิ้งกันไปไหน ที่คอยติดตามดูคลิปกันมาตลอดก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ